Downtown MC Thailand สยบดราม่าพร้อมลุยชายแดน 2568 Downtown MC Thailand สยบดราม่าระดมพลช่วยทหารตำรวจชายแดนใต้ พร้อมลุยภัยพิบัติ 2568 ข่าวเด่นวันนี้ทำเอาชาวโซเชียลซาบซึ้งใจและปรบมือรัวๆ เมื่อกลุ่ม Downtown MC Thailand กลุ่ม MC สัญชาติไทยชื่อดัง ได้ออกมาสยบข่าวดราม่าปมทริปภาคใต้ที่เคยเป็นประเด็น ด้วยการระดมพลสมาชิกขนของช่วยเหลือพี่ๆทหารและตำรวจตระเวนชายแดน ตามจุดที่มีความตึงเครียดสูง ตอกย้ำเจตนารมณ์ในการสนับสนุนทุกภาคส่วน และยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อุทกภัยในปี 2568 เพื่อพร้อมเข้าช่วยเหลือในทุกพื้นที่ตามกำลังเหมือนเช่นเคย รายงานข่าวระบุว่ากลุ่ม Downtown MC Thailand ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะกลุ่ม MC ที่รวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมเพื่อสังคม ได้แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งการให้ และการช่วยเหลืออย่างแท้จริง หลังจากที่เคยมีกระแสข่าวเชิงลบเกี่ยวกับทริปภาคใต้ก่อนหน้านี้ สยบดราม่าด้วยการกระทำช่วยเหลือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ การเคลื่อนไหวล่าสุดของกลุ่ม Downtown MC Thailand คือการรวมตัวกันนำสิ่งของจำเป็นและเสบียงต่างๆ เข้าไปช่วยเหลือพี่ๆทหารและตำรวจตระเวนชายแดน ที่ประจำการอยู่ในพื้นที่เสี่ยง และมีความตึงเครียดสูงในภาคใต้ โดยสิ่งของที่นำไปมอบให้มีทั้งอาหารแห้ง ยารักษาโรค อุปกรณ์จำเป็น และกำลังใจอันเปี่ยมล้น ซึ่งถือเป็นการสนับสนุนผู้ที่เสียสละเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติ การกระทำนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเท่านั้น แต่ยังเป็นการพิสูจน์เจตนารมณ์ที่แท้จริงของกลุ่ม ที่มุ่งเน้นการทำความดี และช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง และเป็นการสยบทุกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้วยการลงมือทำจริง พร้อมลุยทุกสถานการณ์ สนับสนุนทุกภาคส่วน และเฝ้าติดตามอุทกภัย นอกจากภารกิจช่วยเหลือในพื้นที่ชายแดน กลุ่ม Downtown MC Thailand ยังคงยืนยันในแนวทางการทำงานแบบฉบับของกลุ่ม นั่นคือการสนับสนุนทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หรือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และที่สำคัญคือ พวกเขายังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อุทกภัยในปี 2568 อย่างใกล้ชิด พวกเราพร้อมที่จะลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือในทุกพื้นที่ตามกำลังที่เรามีเหมือนเช่นเคยทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติ สมาชิกกลุ่มคนหนึ่งกล่าว การประกาศจุดยืนที่ชัดเจนนี้ ตอกย้ำภาพลักษณ์ของกลุ่ม Downtown MC Thailand ในฐานะผู้ที่พร้อมจะยื่นมือเข้าช่วยสังคมในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือการสนับสนุนผู้ที่ทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ คุณคิดว่าการกระทำของกลุ่ม Downtown MC ในครั้งนี้ จะสร้างแรงบันดาลใจให้กลุ่มอื่น ๆ หันมาร่วมทำกิจกรรมเพื่อสังคมในลักษณะเดียวกันได้หรือไม่